คนไทยเรามีความคิดซึมเศร้าเพราะอะไรเพราะว่าเราขาดภูมิคุ้มกัน มันเป็นเคมีอย่างหนึ่งที่มันปรากฏขึ้นในในในหัวสมองแล้วก็คิดแนวดิ่ง ถ้าไม่มีคนเข้าใจญาติพี่น้องคนใกล้ชิดไม่เข้าใจว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็พูดจาดูถูกพูดจาไม่ได้การเป็นการให้กำลังใจ เขาไม่สามารถที่จะรับได้ เขาก็จะคิดสั้น คิดฆ่าตัวตายไม่อยากจะอยู่เพราะฉะนั้นคือ เป็นวงจรของคนที่เป็น depression เพราะว่าสติของเขานั้นมีไม่แกร่งกล้า ถ้าเขามีสติแกร่งกล้าโยมเดินจงกรมให้มากขึ้นเนี่ยเขาสามารถหลุดพ้นจากอารมณ์นั้นได้แค่เพียงช่วงนิดเดียวเอง อย่างที่อาตมาเคยเล่ามีคนโยมอยู่อยู่คนหนึ่งที่อยู่ทางภาคใต้ของอังกฤษ โทรมาบอกจะฆ่าตัวตายมาโทรลาอาตมา บอกทำไมโยมถึงคิดฆ่าตัวตาย บอกโยมเป็นโรคซึมเศร้าแล้วนี่ก็ทำงานก็ไม่ได้อยู่แต่บ้าน กินแล้วก็นอนอย่างเดียวเลยเครียดไม่รู้จะทำอะไร ลูกสาวอยู่ก็ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันเพราะลูกสาวต้องทำงาน ไปตั้งแต่ตีห้ากลับก็นู่นเย็นสองทุ่มสามทุ่ม ขับรถสิบล้อนะซึ่ง ลูกสาวขับรถสิบล้อ ไม่มีเวลาเจอกัน ตัวเองก็ทำงานก็ไม่อยากทำหมดอะไรตายอยากคิดจะฆ่าตัวตายเป็นโรคซึมเศร้า กินยาทั้งวันนะ มาบอกโยมจะเพิ่งฆ่าตัวตายเลยนะต้องคิดว่า เราเป็นคนเกิดมาเนี่ยมันเกิดได้ยากตามที่พระเจ้าทรงตรัสไว้แล้ว เมื่อเรามีได้โอกาสเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราเหลืออีกชีวิตอีกไม่นานเราเราก็ต้องตายแล้วนะ ทำคุณงามความดีทำชีวิตของเราให้มีค่า บอกชีวิตของโยมไม่มีค่าเลยนะมาบอก มีสิ อะไรอย่างน้อยโยมลงมาข้างล่างมาบอกให้โยมถือโทรศัพท์ลงมาข้างล่างเข้าไปในห้องครัวเลยทำความสะอาดเตาก่อนล้างจานทำความสะอาดโรงครัวให้เสร็จ แล้วค่อยมาโทรหาอาตมาว่าเป็นอย่างไร โยมก็เลยไปทำความสะอาดเตาล้างจานทำความสะอาดครัวเรียบร้อย สักสองชั่วโมงโทรมาหาอาตมาบอกพระอาจารย์ โยมไม่คิดฆ่าตัวตายแล้วทำความสะอาดครัวแล้วเหนื่อยมากอยากจะไปนอนพักผ่อน แค่เพียงชั่วนิดเดียวยังมีคนคอยฟังเขาแล้วก็ให้กำลังใจ เขาก็ข้ามพ้นจากอารมณ์นั้นได้ เรา ไม่เข้าใจเขาเนี่ยเขาก็จะคิดสั้นไปมากกว่าเดิมไม่มีกำลังใจที่จะอยู่ต่อไปนั้น ขอให้เราทุกคนมีญาติพี่น้องเป็นโรคซึมเศร้าโยมพยายามให้กำลังใจเขา แล้วพาเขาชี้แนะให้เพิ่มสติกำลังในใจของเราของเขาให้มากขึ้น เช่นเดินจงกรมนะเดินจงกรมช่วยได้มากนั่งสมาธินั่งสมาธิจะทำไม่ได้ คนเป็นโรคซึมเศร้านั่งสมาธิยากเพราะว่าใจเขาจะคิดฟุ้งซ่านตลอด คิดแนวดิ่งต้องให้มีอาการกายของเขาเคลื่อนไหวแล้วก็ใจอยู่กับ ร่างกายกับการเคลื่อนไหวถึงจะทำได้นะ เพราะงั้นเขาจะคิดสั้นตลอดไปนะเพราะคิดแนวดิ่ง ขอให้โยมใครมีญาติเป็นโรคซึมเศร้าโยมพาเดินจงกรมหรือว่าพามาวัดฝึกทำใจเขาให้สบายขึ้น สูดอากาศสูดลมให้ใจให้เต็มปอด แล้วก็ระลึกรู้นะ ตื่นดูรู้อยู่กับร่างกายของเขา แล้วก็จะช่วยได้ นะเดี๋ยวนี้คนเป็นโรคซึมเศร้าเยอะมาก เพราะว่าขาดภูมิคุ้มกัน เกิดมาเช่นเด็กลูกร้องหน่อยก็ให้เล่นแต่เกมนะอยู่กับโทรศัพท์มือถืออยู่กับ iPad อยู่ทั้งวันทั้งคืนทั้งเคลียร์ทั้งกดทั้งเล่นทั้งยิงกัน อยู่กันอารมณ์ก็เป็นเดิมๆพออยากได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมาแล้วมันไม่ได้อย่างที่เขาคิด ไม่ได้อย่างที่เขาคาดหวังก็คิดสั้นเพราะว่ามันได้มาอะไรมาง่าย <coughs> เล่นแต่เกมชีวิตมันในโลกความเป็นจริงไม่มีเลยมีแต่โลกมายาในเกมทั้งหมดเลย โดนเกมเมอร์ครอบงำพอผิดหวังจากชีวิตการงานทำประสบความ ไม่สำเร็จในชีวิตก็เลยจึงคิดสั้น ถ้าโยมเลี้ยงลูกอยากให้มีสมาธิยาวก็พยายามห่างไกลจากเกมให้เล่นว่า วันหนึ่งให้เล่นสักสองชั่วโมงเต็มที่แล้วนั้นก็ให้ไป ทำกิจกรรมอย่างอื่นโดยที่ห่างไกลจากมือถือ เราจะไม่ลูกโยมจะไม่เป็นคนไม่เป็นคนสมาธิสั้นไม่งั้น พอลูกร้องหน่อยแล้วก็ทำตามนะ เช่นบอกโยมไม่อยากสอนลูกล้างจาน บอกว่าเด็กล้างจานมันล้างไม่สะอาดเลย โยมเลยล้างเอง โยมล้างเองทั้งชีวิตโยม โยมต้องมีความอดทนในการสอนสอนลูกโยม ให้ล้างให้ถูกต้องล้างวิธีนี้การล้างล้าง จานล้างชามอย่างไรให้ถูกสุขลักษณะ <coughs> ให้สุขสุขอนามัย ก็ฝึกสอนเขาทำทุกวันทุกวันอย่าไปจะไปรำคาญโยมถ้ารำคาญแล้วโยม ล้างเอง ก็ทำให้เขาตลอดชีวิตเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดไป ต้องสอนให้เขานั้นมี ความรู้มีความสามารถสามารถพึ่งตนเองได้โดยที่สามารถอยู่กับสังคมได้ ดังนั้นเขาจะขาดภูมิคุ้มกันเด็กรุ่นใหม่ขาดภูมิคุ้มกันมีสมาธิสั้นมาก มาบวชก็สอนยากนะอบรมยาก ดังนั้น เราเกิดมาแล้วโยมนะการเกิดการแก่การเจ็บการตายเนี่ยต้องเจอด้วยกันทุกคน เราก็ เอา สังขารร่างกายของเราช่วงนี้แหละ ช่วงสภาวะโรคระบาดนะล็อกดาวน์บ้างไม่ล็อกดาวน์บ้าง ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างเราก็มาฝึกดูตื่นดูรู้อยู่กับรูปร่างกายของเรา ทำให้มาก ทำให้ชำนาญให้อยู่กับกายของเราตลอดเวลา แล้วเราจึงจะหาความสุขเจอนะ